โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับผม ผม Barrower ครับผม โอเค เหมือนเดิมผมแมนจู ตอนนี้ก็ ดูดีแทบจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยหลังจากล่าสุดไปตีกับมองโกออยรัสมานะครับผม ทีนี้ ต่อไปผมว่าผมจะตีเกาหลีต่อ สัญญาหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเค ไป ผมจะไปตีเกาหลีเพื่อเอาเงินเกาหลีนะครับผม แล้วก็ให้มันจ่ายเงินส่วยผมด้วย War Reparation นั่นเอง แกจะต้องจ่ายเงินให้ฉัน เพราะถ้าแกไม่จ่ายแล้วก็ ฉันก็ไม่มีเงินแดกยังไงล่ะ เราจะต้องปล้นสะดมแล้วก็ ไล่ตีคนไปทั่วนะครับผม แต่ว่าเท่าที่มีแล้วตอนนี้เหลือแค่มองโกกับ ตัวโคเรียเอง แต่ตัวผมติดกับนี่แล้วนี่ว่า ติดกับชากาไทยแล้วนี่ว่า โอเค ผมอาจจะไปหาชากาไทยบ้าง นิดๆหน่อยๆนะ อาจจะไป เช็คไทยไม่ถูกกับออยรัส น่าจะไปปล้นเช็คไทย อะ แต่ตอนนี้เกาหลีก่อนแล้วกัน ไปเลย เกาหลี น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลี เออผมลืมเก็บเรืออีกแล้ว แหมเล่นทีไรนี่ลืมเก็บเรือตลอดเลยเวลาสู้กับเกาหลีเนี่ย ได้ โอเคเดี๋ยวผมมีแผนต่อเรือนะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ตอนนี้นะ น่าจะ อีกสักหน่อยเนี่ย ค่อยต่อเรือเพิ่มนะ พอดีอยากได้เรือเอาไว้ป้องกันหมิงตอนทำสงครามหมิงครับผม เพราะว่า ช่วงที่ทำสงครามหมิงผมเกรงว่าหมิงจะเอาเรือมาไว้แถวนี้ แล้วเขาจะเอาขึ้นบกฝั่งนี้ หรือไม่ก็ทะลุป้อมผมไปเลย ประมาณนั้นเอง แล้วก็ ตอนนี้หลักต้องการเงินไปทำเป็น แผน ต่อทั้งเรือ แล้วก็ต่อทั้งป้อมด้วยเหมือนกัน โอเค อะ แกบังอาจนั่งเรือ ข้ามไปอย่างนั้นหรอกเหรอ ชาวมองโกไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่ผมต้องทำปืนใหญ่เพิ่มอีกสัก2กระบอกเดี๋ยวผมว่า ให้มันเป็น30หน่วย หมายถึง30,000นายนะ รวมปืนใหญ่ด้วย อีก2กระบอกนั่นเอง โอเค local unrest ดีกว่า ผมจะพยายามไม่ทำให้กบฏเพิ่มขึ้นมากขึ้น จาก part ที่แล้ว โอ้ หงุดหงิดเลย ผมโดนกบฏ increase autonomy แม่งสำเร็จ แล้วแบบ income ผมหายไปโคตรเยอะเลย หมายถึงกำไรนะของประเทศนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวลด autonomy ลงอีก แต่ตอนนี้เนี่ย ฉันขอจัดการกับพวก โคเรียก่อนยังไงล่ะ ฉันจะไปเอากิมจิ Invade แดนกิมจิ โอ้กบฏขึ้นอีกแล้ว ว่าแต่กบฏอะไรนะ อ๋อมันจะตอกเรือผมออกอะ ไม่อย่าทำเรือฉัน เฮ้อ โห แต่ก็ยังรอดนะ <laughs> โอเค กบฏอยู่อย่างไกลเลย เอ้ยผมได้ buff ใหม่ buff ยุคใหม่อย่างนั้นหรอกเหรอ น่าจะเอา buff เป็น buff ของ unless -5ผมว่าอันนี้โอเคนะ จริงๆอยากได้ AE มากกว่า แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันไม่น่ากลัวอะไรแล้ว ผมว่าผมเอานี่ดีกว่า โอเค เป็นนโยบาย ลด ลดอะไรนะ ลดความไม่พึงพอใจของคนในประเทศอะนะ เวสบูตีฮา เวสบูตีฮา ตรงไหนวะ เวสบูตีฮา อ่ะ เจอ โอเค ผมเปิด edit เลย ลอง นี่ ฟีดันเดอเจอ ฟีดันเดอจูลัว เดอจูลอ ลดลงไหม ช่วยไหมเนี่ย เหมือนไม่ช่วยเท่าไหร่เลย อู้ พอย <laughs> เหมือนมันไม่ช่วยเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปปราบกบฏนะ ของยิบย่อย โอเค ทำ state ให้หมด จะได้เอาตังค์อะนะ และกบฏอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ย จะหมดยุคแล้ว อีก121เดือน ต่อไปมันยุค reform อะนะ เฮ้ย ผมว่าผมได้เงินจากเกาหลีแล้ว ผมจะไม่เอาดินแดนนะ เพราะว่า มัน ผมจะเก็บเกาหลีไว้ทำเป็นตีบู state หลังจากที่ผมเป็น ราชวงศ์ฉิงแล้วอะ เพื่อที่จะ เอาเงินจากมันยังไงแล้ว เพื่อที่จะแบบเวลาเราถือครองเมเดตอฟเฮเว่นน่ะ มันจะได้ไม่ต้องสูญเสียค่ามากมายครับผม ผมจะพูดยังไงดี ไอ้ค่า ที่ผมหมายถึงเนี่ย โอเค จ่ายหนี้ทิ้งไป จ่ายหนี้ไปอีก ตอนนี้ไล่เก็บกวาด กบฏซะ ไอ้พวกกบฏในประเทศ โอเค ต้องไล่เคลียร์กบฏให้หมดก่อนนะ โอ้ หมิงใจดีอะฮะ หมิงมาปราบกบฏให้ด้วย ก็ดี ก็กูด ดี <laughs> กบฏ กบฏเต็มไปหมดเลย เออฆ่ามันให้หมด นี่คือผมเปิดเอามานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปิดไป เปลืองตังค์ โอ้โห ไปปราบกบฏให้หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลดเงินแล้วก็ เคลียร์หนี้เคลียร์อะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมเตรียมตัว ทำสงครามกับ ตัว ออยรัสต่อ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน เตรียมเงินเตรียมอะไรให้พร้อมสำหรับการสร้างป้อมนะ กำแพงเมืองแมนจู เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่า มันควรจะสร้างป้อมตรงไหนบ้าง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวของหมิงนั้นเข้ามาได้ง่ายๆ เพื่อมันเสียเวลาในการตีป้อม โอเค หนึ่งป้อมผมว่าตรงนี้แหละแน่ๆมันจะครอบคลุมเขตนี้ทั้งหมด น่าจะเป็น เขตนี้ นี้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  ป้อมต่อไปก็น่าจะเป็น ตรงนี้ไหมตรงนี้น่าได้อยู่แต่มันคุม คุมตรงนี้ตรงนี้ อีกป้อมหนึ่งน่าจะตรงนี้คุมตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยตอนที่ผมมีตังค์แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่ามันคือยังไงที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้ ก็หลักๆจะเป็นการทำกำแพงกันเหมือนเป็นกำแพง ไม่ให้หมิงทะลุเข้ามาได้ครับผม ประมาณนั้นนั่นเอง ตอนนี้ เก็บเงิน ก่อนนะ โอ้โหลบ stability 1ใครจะไปยอมลดวะเนี่ย โอเคผมลดตังค์ก่อน ลด Army Maintain จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นเยอะๆ โอเค เอากษัตริย์ตายอีก กษัตริย์สิ้น โอ้โหเกาหลีผมน่าจะตั้งเกาหลีไว้เป็นไรวัลตั้งแต่แรก เมื่อกี้ตอนทำสงครามน่าจะได้ Humiliate ด้วยแล้วได้เพิ่มค่า PP Power Projection เช็คไทย โอ้เช็คไทยทหารน้อยกว่าผม 90% นะ จริงๆ จะไป strike ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ต้องขอเช็คคาซานก่อน <laughs> โอเค โอเค ไม่พูดเยอะ เราไปต่อกันเลยดีกว่าผมว่า ผมว่าแทนที่จะนั่งบริหารประเทศและหาเงินน่ะฉันว่าฉันไปปล้นดีกว่านะ ผมเอาเป็น Naval Maintain แล้วกัน เอ๊ะไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าเปลืองตังค์ยังไงก็ไม่ได้ใช้ละ ขอดึงดินแดนหน่อยแล้วก็ขายดินแดนให้เพื่อเอาตังค์ไปใช้หนี้ยังไงเล่า โอเคตอนนี้หนี้หมดแล้ว เอ้ยผมลืม train อันนี้เพิ่มนี่หว่า train ปืนใหญ่เพิ่มอีก2กระบอก อ่ะไม่เป็นไร ยาฮาน ยาคาน ยาคานทหารมี5,000อ๋อ ยาคาน is a vassal of Chagatai โอ้ย easy ผมน่าจะเอาอันนี้มาว่ะ transfer subject ผมไม่น่าเอาไอ้ตัวนี้มาเลยเพราะว่ามันช่วยในกรณีของที่ว่าเราสามารถ อันนี้ที่ผมคิดนะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็คือมันอาจจะเอา vassal ของฝั่งตรงข้ามที่เราทำสงครามด้วยเอามาเป็นไอเป็นเมืองขึ้นเราได้แทนประมาณนี้ก็คือโอนย้ายเมืองขึ้นประมาณนั้นนั่นเอง แต่ผมไม่รู้มัน ใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ อ่ะไปตีเลยดีกว่าสเกส เลือกที่นี่ เขียนเข้าป้อมหมดเลยดีกว่า ผมต้องกลัวไหมเนี่ย7 8 7 7 7ไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง โอ้เงินบวก8ตอนทำสงครามเนี่ย แม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ ยิงป้อมเลยแล้วกัน ไม่เป็นการเสียเวลา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวอัพเทคโนโลยีนี้เพิ่มอีก รู้สึก point นกผมจะเหลือๆเลยเนี่ย point diplomatic เอาไปอัพอะไรดีนะ อ่ะผมเช็คเรโนซองก่อนว่ามันไปถึงจีนหรือยัง ผมว่าเข้าจีนแล้วแหละนี่ไงเข้าจีนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจีน embrace ยังนะ ก็คือหมายถึงว่าซื้อเทคโนโลยีหรือยังซื้อไอตัวสถาบันไปหรือยัง โอเคป้อมแตกแล้ว แล้วก็ กระจายยึดไป อะไรเดนมาร์ก อ้าวทำไมผมเห็น <laughs> ทำไมผมเห็นที่นี่เนี่ย นานี่ฉันเห็นสเปนแล้วอย่างนั้นหรอเลยคาสติล ผมจะทำได้ว่าผมอยากทำ ราชวงศ์หมิง ไม่ใช่ราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิงเป็น คริสเตียนนะ ว่าไปนั่นอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คตัว achievement ก่อนนะว่า ค้างหายค้างแล้ว เราทำ achievement อะไรกันได้บ้างเอ่ย As a horde own 200 province ที่ทำ ที่ product grain อันนี้น่าจะทำได้นะผมว่า achievement นี้ Have manpower at least 1 ล้านโอ้อันนี้อาจจะได้อยู่มั้งเพราะเป็นคนจีนนะI'm a China. I think I can handle this. Maybe. โอเคยึด เดินทับไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆยึดไปเรื่อยๆ เอ๊ มี dry land ที่นี่ด้วย ผมจะเอาดินแดนดีไหม For the greater good เพื่อสิ่งที่ดีกว่า ผมว่าผมเอาดินแดนด้วยดีกว่าวะ โอเค ไหนดูซิผมเอาอะไรได้มั่ง สิ่งนี้ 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 ไถเงินได้220เหรอ ทำไมไถได้น้อยขนาดนี้เนี่ย Cancel subject คาซาน เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ผมดูผิด อ้าว นานี้ กษัตริย์ตายไวจังอะ ท่านสิ้นพระชนไวมาก ไวซะจนข้าไม่อยากจะเชื่อ ท่านนี้ศาสนาอะไรเอ่ย เทงกรี ดี ดีแล้วที่นับถือเทงกรี ดีแล้วที่นับถือม้า เพราะม้าจะนำพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จยังไงล่ะ เอ้ยตรงนี้เป็นภูเขาใหญ่นี่ว่า มันยอมหรือยังเนี่ย จริงๆมันไม่ยอมนะ แต่ว่าเอา humiliate ออก เอาออกดินแดนหนึ่ง ตรงนี้ก็ยังเชื่อมมันอยู่ ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค เย่เสร็จ agenda เผาบ้านเผาเมือง คอ มาอีกแล้ว มาไม่หยุดไม่หย่อน มามันอยู่นั่นน่ะ ไอ้กบฏพวกนี้ โอเคถึงด่าชากะทะ ด่าไม่ได้ ผมด่า อาชิกางะ นี่ไงด่าได้เอาไปเลย ไอ้พวกคนญี่ปุ่น โอเคทีนี้เราก็กลับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ สร้างป้อมแล้วล่ะทีนี้ แต่เดี๋ยวนะ ผมสร้างนี่ก่อนดีกว่าเอา income เพิ่มแต่ป้อมได้ป้อมหนึ่งตอนนี้ ผมกำลังคิดว่าป้อมผมควรจะเป็นป้อมที่ไหนดี ถ้าตรงนี้มันจะคุมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ถ้า ผมเอา ตรงนี้ยังไงหมิงก็ ยึดได้แค่ดินแดนเดียวในกรณีที่ผมมีป้อมตรงนี้มันจะครอบคลุมตรงนี้ คุมตรงนี้ งั้นผมสร้างป้อมจากซ้ายไปเลยแล้วกัน ป้อมแรกคือตรงนี้ ป้อมที่สองตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้คือป้อมหนึ่งตรงนี้ส่วนนี้ อ่ะฮะ อาจจะงงๆหน่อยนะเพราะผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่ามันควรจะเป็นป้อมตรงไหนดี ตรงนี้จะได้ส่วนนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ส่วนสร้างตรงนี้มันจะควบคุมตรงนี้โอเคตรงนี้หนึ่งป้อม แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้อีกหนึ่งป้อม อะไรครับเนี่ย คุณกบฏ พวกคุณทำไมโยเยี่ยขนาดนี้ โอเค agenda มีอะไรให้ทำเอ่ย Oh my god ไอ้ quest นี่อีกแล้วเนี่ย ตั้งแต่ต้นเกมผมยังไม่รู้เลยมันทำอะไรกันแน่ๆได้ก็ได้แบบสำเร็จก็สำเร็จแบบงงๆอุ้ยผมน่าจะ โอ้โหผมน่าจะกดอันนี้ กี่ปีวะ25 ปี กดไปเลยแล้วกัน ไม่ได้สร้างไวขึ้นแล้วก็คอสน้อยลงด้วย ลดลงมาให้เหลือ6เดี๋ยวผมเอาไว้เต็มไว้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องปรับกบฏอีกสักหน่อย กบฏมันขึ้นมาอีกแล้วนะ จริงผมว่าผมควรจะสร้าง ไว้ตรงนี้แต่ว่า เงินฉันไปไหนหมดวันนี้เฮีย มองโกเลีย หมดสัญญาหรือยังเอ่ย เราหมดสัญญากันปี1506อีก5ปีสินะ แค่ผม speed 5เลยแล้วกัน เช็คหน่อยสิแมนจู banner สร้างยังไม่ได้ สร้างเพิ่มยังไม่ได้อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอยทหาร โอเคเอาละผมว่าน่าจะลด maintain ทหารประมาณนี้ให้มันเงินสักบวก5อ๋อเรือออกมาทำไมกันเนี่ย เอาละส่วนนี้เสร็จแล้ว เหลือแต่เก็บเงินทำป้อมสินะ เป็น Seed Ability ครับผม คาราเดล ว่าแต่ใครคือคาราเดลวะเนี่ย โอ้หมิงทำไมยังบวกเลยอะ ผมรับไม่ได้ว่ะ อยากกระทืบหมิงแล้ว โอเค หมดแล้ว ปืนใหญ่อีก2กระบอก ขายดินแดนครับผมขายดินแดนคาวแลนด์หน่อย เอ้ยคอร์รัปชันลบ 0.05 ผมว่าผมเอานะอันนี้ หรือว่ารอดีวะ ให้ผมว่าผมเอาไปก่อนดีกว่า เร็วขึ้น2ปีแล้วก็เดี๋ยวสร้างป้อมเพิ่ม ควรจะมีป้อมตรงนี้เพิ่ม1อัน แล้วก็ตรงนี้คุมเขตนี้ทั้งหมดแล้ว อีกป้อมหนึ่งก็น่าจะเป็น ตรงนี้ น่าจะคอยคุมเขตตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็อีกป้อมหนึ่ง น่าจะแถวแถวนี้ แถวนี้เป็น อุ้ยผมลืมปิดนี่เลยนี่หว่าเปลืองตังค์มากๆเลยแถวแถวนี้เป็นภูเขา น่าจะเปิดทางที่แบบให้มีทางผ่านแค่ช่วงตรงนี้ช่วงเดียวเพราะว่าตรงนี้ยังไงก็เป็นป้อมอยู่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหมใช่ตรงนี้เป็นป้อม โอเครอเทคโนโลยีก่อนแล้วกัน อ๋อวิจารยนะ วิจารยนะเต็มไปหมดเลย อันนี้ เปลี่ยนศาสนาครบแล้ว เมื่อกี้ไปเปลี่ยนศาสนาตรงไหนเอ่ย ฮามิฮามิ หาเลยแล้วกันหาไม่เจอ ฮามิโอเค ฮานามิ โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ part หน้า ผม น่าจะสร้างป้อมเสร็จแล้วก็ได้เริ่มตีกับหมิงแล้วครับผมคิดว่านะคิดว่า ยังไงก็ทันแน่นอนผมว่าโอเคผมแล้วเจอกัน part หน้าครับผม